สังเกตที่นิ้วชี้ซ้ายผมตรงนี้นะฮะใช้นิ้วชี้ซ้ายเนี่ย ถ้ากดหนึ่งทีครับปุ๊บ จอจะขึ้นเป็นตัว S นะครับ สีแดงก็คือสปอร์ต ตรงนี้เนี่ยรอบมันก็จะมีมาให้กระแทกใช้คันเร่งนะครับ อย่างกระฉับกระเฉงยิ่งขึ้นนะฮะเนี่ย แซงได้แบบว่า คือเรียกว่าเป็น มีรอบในมือให้ใช้มากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ต้องการความจี๊ดจ๊าดแต่ถ้าเรากดสับมาที่นิ้วชี้ นะครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งก็เป็น town mode อันเนี้ยรอบมันก็จะต่ำลงอีก1,000รอบนะครับ เน้นแบบ ขี่ใช้งาน ทั่วไปไม่เน้น ตื้อหรือจี๊ดจ๊าดจนเกินไป แต่โดยภาพรวมมันก็ยังถือว่าแรงอยู่ดีนะครับนี่ฮะยังแซงได้ โอเคอยู่เพียงแต่ว่า S mode เนี่ยรอบมันจะจัดจ้านกว่า เรื่องต่อมาครับ เราพูดกันถึง Shift Down นะ เดี๋ยวดูที่นิ้วโป้ง ซ้ายผมนะครับ กด1นี่ครับ1ที2ทีก็จะ Shift Down ลงมานะครับ เปรียบเสมือนเป็นการ Shift Down เกียร์ในรถมีเกียร์นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างนะ คือในตัว NMAX TechMax ครับ จะ Shift Down ได้อย่างเดียวไม่สามารถที่จะ Shift Up ขึ้นมาได้นะ ถ้าเราขี่ทั่วไปเนี่ยครับ ก็จะขึ้นว่าโหมด T เฉยๆ ถูกป่ะอ่ะ แต่เดี๋ยวถ้าเรากด Shift 1ทีนะครับจะมีเลข1ขึ้นนะครับ ถ้าอีก1ทีเนี่ยก็จะเป็นเลข2 อีกทีหนึ่งก็จะเป็นเลข3นะครับ แล้วพอผ่อนคันเร่ง Shift ทั้ง 3 ระดับมันจะหายไปหมดเลย หมายความว่ายังไง Shift Down เนี่ยเป็นการเหมือนลดเกียร์เพิ่มรอบขึ้นมา เพื่อให้ผู้ขี่เนี่ย เร่งแซงได้อย่างกระฉับกระเฉงยิ่งขึ้นนะ หลักการมันก็คล้ายๆ แอบคล้ายกับ sport mode เมื่อกี้อะแต่ว่าอันนี้คือมันกดเพื่อให้แบบทันท่วงที ถ้าเกิดคุณกระแทกคันเร่งไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันช้าใช่ไหมจริงๆเราต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติเราขี่เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วอยู่เรากระแทกคันเร่งแหละมันจะ shift down ให้1 step นะครับเห็นไหมเลข1จะขึ้นมา แต่พอคุณผ่อนเนี่ย มันก็จะตกลงมาเป็น T ปกติ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำง่ายๆนะสำหรับคนคุณผู้หญิงหรืออะไรที่แบบอยากใช้งานง่ายๆ อยากจัดจ้าน คุณสับมาเป็นตัว S นะครับอ่ะแล้วก็กระแทกไปเลยอย่างเงี้ยผมว่าง่ายกว่า ไม่ต้องไปคิดเยอะเรื่องของการ shift down อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเวลาคุณกระแทกคันเร่งสุดเนี่ย มันจะ shift down ให้เอง1 step อยู่แล้วเนี่ยถ้าดูที่หน้าจอที่ผมบอกตรงนี้นะ มันจะ shift down ให้1 step อยู่แล้วนะครับ แล้วพอเราผ่อนคันเร่งมันก็จะตัดกลับมาปกติ อันเนี้ยผมแนะนำไม่ต้องคิดเยอะใช้ง่ายคือกดสับเป็น S mode นะครับ แล้วกระแทกคันเร่งอย่างเดียวเลย ก็ถือว่าแรงจัดจ้านมากแล้วนะสำหรับตัว NMAX TechMax นะครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบต้องการแบบเอาไว้เล่นรอบหรือ ที่ผมมองว่าประโยชน์ของ Shift Down จริงๆอ่ะมันคือการทำ Engine Brake เพื่อที่จะเข้าโค้งได้เหมือนกับรถมีเกียร์นะครับ คือทำให้เราชะลอความเร็วได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น